อ่ะสวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็เมื่อคืนนี้ฝนตกนะบ้านผมดูน้ำนะครับ นี่ยังไม่หยุดเลยนะครับ มันปล่อยๆอยู่ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปลองหาตีปลาช่อนนากันนะครับ ไม่รู้ว่านาตรงไหนน้ำท่วมมั่งนะครับ ก็มากับชุดนะครับ คัน วี แบท นะครับ ยาว เจ็ด ฟุต เวท แปดสิบเจ็ด นะครับ มากับลอกนะครับ ลอกเป็นลอกฟิกซี่นะครับ ฟิกซี่สีเทาหมุนซ้ายนะครับ อันนี้เพิ่งแต่งมาเมื่อคืนนะครับ ซื้อของมาแต่งนะครับ มีเปลี่ยนสตาร์กับเปลี่ยนแขนใหม่นะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ช็อคหน้า ยี่สิบ ปอนด์ อันนี้ใส่กิฟไว้นะครับ จะใช้เป็นกบยางนะครับ โอเคไป เดี๋ยวไปลุยกันเลย หาหมายแถวบ้านนะครับ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อน น้ำมันหมดนะครับ ตีสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาแล้วก็ไปทำงานต่อนะครับ ก็ไม่ใช่วันหยุดนะครับ วันหยุดผมวันพุธ อากาศเย็นนะ หนาว อ่ะนะครับ เติมไว้ เดี๋ยวไม้แถวบ้านนะครับ ไม่ ไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะครับ ไม่ได้ปาไปตีกระสูบนะ ตีกระสูบมันไกลไง อันนั้นต้องใช้น้ำมันเยอะ นี่ใช้น้ำมันทีเดียว มันก็เหมือนจะหยุดนะฝนนะ เออ เออ เวลาตอนนี้มันหกโมงครึ่งนะครับ ลองเส้นนู้นดีกว่านะครับ เส้นอิตาเลียนนะครับ ไปลองเส้นอิตาเลียนดู ไปลองขี่ๆดูไม่รู้ว่ามีหมายอะไรแจ๋วๆไหม ไปลองดูนะครับอ่านะครับ เจอหมายแล้วนะครับ อันนี้ขี่เข้ามาไม่ไกลนะครับ จะเป็นหมายอย่างเงี้ย อันนี้เหมือนเขาเพิ่งขุดนะครับ เนี่ย ไอทางน้ำนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ แต่ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปลองดู ตรงนี้เป็นนานะครับ น้ำยาวเลยก็เดี๋ยวลองตีดูนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวที่ผมใช้เป็นกบนะ กบหลายตัวเลย <laughs> เนี่ยนั่งมีทั้ง <coughs> มีทั้งตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ เอาไว้ ซื้อไว้นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อนะ ซื้อเก็บไว้ เผื่อวันไหนแบบคลั่งๆเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอาออกมาใช้ใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ผมก็จะซื้อเก็บไว้หลายๆงานเลยนะครับ มันก็ไม่รู้เนาะเวลาช่วงไหนเราแม่งคลั่งๆอ่ะ สมมุติ สมมุติตอนนี้กำลังแบบเอออยากตีปลาช่อนเนี้ย มันก็มี เหยื่อปลาช่อนไว้นะครับหลายๆตัวนะครับหลายๆแบบนะครับวันไหนเกิดอยากตีปลาชะโดนะครับก็มีนะครับก็เก็บไว้นะจะได้ไม่ต้องซื้อ อันนี้ซื้ออันนี้เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก่อนนะเนี่ยกบ ใช้เป็นสีเหลือง มีหลายสีเลย ซื้อซื้อมาเขาทำขาย เขาทำขายเขาว่า ให้ body มาหลายๆอันนะครับ ให้ body มาหลายๆอัน body ก็คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวยางเนี้ยหลายๆอัน นะครับแล้วก็ให้ตัวเบ็ดมาประมาณสี่ห้าชุดอ่ะนะครับ เออประมาณนี้อันนี้ได้อยู่ไปเดี๋ยวไปลองดูกันเริ่มจากนี้ก่อน อ่านะครับอันนี้มาเจอนาเขา อ่ะน่าลองนะครับ ลองดูนาก็เป็นแบบที่ต้องการเลยนะครับที่แบบ ข้าวยังไม่ได้เป็น อ่า ช่วงวัยเจริญเติบโตนะครับเป็นแค่ต้นกล้า <coughs> แบบนี้นะครับ น้ำ มีช่องให้ตีแบบนี้ตีได้อยู่ มันจะมีสายไฟฟ้าข้างบน ตีดู น้ำไม่ลึกนะครับน้ำตื้น อืมคืนนี้ครับ ใช้ปลาช่อน อ่ะนะครับ มาเจอหมายนี้นะครับ น่าจะเป็นนาที่เขาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับแล้วก็น้ำท่วมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตรงนี้มันมีอะไรวะ ลูกคอกปะเนี่ย ยุบยิบยุบยิบนะครับเดี๋ยวลองดู มีคันนาเดินได้รอบเลยนะครับก็เดี๋ยวลองดู น้ำใสอยู่นะครับ หมายเยอะนะครับเนี่ยเพราะว่าฝนเพิ่งตก น้ำท่วมอะไรเงี้ย ก็ลองลองตีดูนะครับเผื่อมีผลงานอย่าคิดว่ามันไม่มีนะ ต้องลองดูก่อนนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้เจอกัด เจอกัดตรงนู้นนะครับหนึ่งที เอาไม่ได้ครับ ส่งไม่ทัน ส่งไม่ทันนะตกใจ ผมตีขึ้นฝั่งไปฝั่งนู้นแล้วลากลงมา อันนี้เดินกลับมาที่รถแล้ว ก็มีกัดบ้างนะครับ มีกัดบ้าง ส่วนใหญ่กัดไม่โดน เป็นตัวเล็กนะครับ ยังไม่ได้ผลงานเลยนะครับ ตอนนี้ กินน้ำก็ใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> ก็อุปสรรคก็จะเป็นพวกไอเนี้ยครับ พวกซังข้าว ซังข้าวที่ ที่มัน ลอยอยู่ในน้ำนะครับ เหยื่อเราก็จะเกี่ยวมา ทำให้เหยื่อเสีย action เนี่ยกลิ่นแบบใช้ได้เลย ติดมือเลย ลองฝั่งนี้ดูนะ ฝั่งตรงข้าม เนี่ยริมริมเนี้ยแบบ จุดไฮไลท์อยู่ริมริมนี่เองนะครับ กัดไม่กัดอยู่ริมเนี้ย เนี่ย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 นะ เห็นนะ มีอยู่นะ แต่ว่ามัน กัดไม่ค่อยโดนนะครับ จะอยู่ตามริมริมเนี่ยนะ ที่ผมตีแล้วมันได้ตัวคือริมริมเนี่ย ตีไปตรงกลางไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะนอนอยู่ริมริมเนี่ย ตีชิดริมอ่ะ มีโอกาสเลยนะ ส่วนใหญ่มันอยู่หัวหน้าหมดเลย อ่านะครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลงานนะครับ แต่มีกัดนะครับ กัดเยอะนะ น่าจะเป็นตัวเล็กเนาะ กัดเยอะนะครับ แต่ว่า ผม วัดไม่ค่อยติด <laughs> ไป เดี๋ยวไปหาไม้ใหม่ดูนะครับ ตอนนี้ก็จะเก้าโมงแล้วนะครับ ก็สำรวจหมายดูนะครับ ตรงนี้มันก็พอมีนะครับ พอมีตัว แถวแถวหัวนานะครับ ถ้ามีตัวมีตัวแถวหัวนาเนี่ย ฝั่งถนนหมดเลย ข้างในไม่ค่อยมีนะครับ ผมคาดว่าตรงนี้น้ำน่าจะลึกนะครับ ตรงนั้นน่าตื้นนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มีกัด มีกัดบ้างนะ แต่ว่า ตัวเล็กหรือเปล่าไม่รู้ว่ากัดไม่ค่อยติด ไอ้ฝั่งโน้นมันก็มี คลองน้อยๆนะครับ มันเขาลอกไว้เต็มเลย นี่น้ำตื้นนะ <coughs> เนี่ยคลองนี้น่าโดนมากเลย นี่ครับ น้ำก็ไม่ได้ขุ่นด้วยนะ เดี๋ยวลองดู เฮ้ย มีขึ้นนะครับเนี่ย มีปลาขึ้นนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดู น้ำใสอยู่ ตีริมๆนะครับ ชิดริมๆนะ โดน โดนอุ้ยหลุดอีกแล้วน่าจะตัวเล็กนะครับ มันวิ่งมาชาร์จเลย ไม่กัดเลย อ่ะเดี๋ยวมาลอง <coughs> ยาวเลยนะครับ เออ ลองนี้จะเล็กกว่า โอ้โหอ่ะ มาลองนี้ดู สวยๆในน้ำไหลนะครับ ไม่มี อืมเรียบร้อยร้อย ร้อยอืม ร้อย เรียบร้อยครับตัวนี้ อือหือ ชาเฮ้ยหลุด ไปเลย <laughs> แม่งเอ้ย หลุดเฉยเลย โอ้ยเสียดายว่ะ <laughs> เออ <coughs> เกือบได้แล้วครับเมื่อกี้ หลุดเฉยเลย <laughs> เออ เอาใหม่นะครับ มีอยู่นะ กัดอยู่นั่นนะ อดโชว์ตัวเลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย ว่าแล้วว่าแล้วมันต้องหลุด แม่งเอ้ย สู้โคตรมันเลยเมื่อกี้ ตัวไม่ใหญ่อะตัว มันก็ ตัวประมาณสักสองสามขีดได้นะครับตัวไม่ใหญ่ มันหลุดอ่ะ จะยกยกขึ้นฝั่งมันก็แทนที่จะหลุดบนฝั่งนะเออจะได้ถ่ายรูปปลาได้หลุดไปอีก ก็เลยเออไปก็ไปอ่ะ มันมีคลอง ตรงนี้อีกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวลองเดินตีกลับไป ได้เสียว เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ เป็น คลองปูนเดี๋ยวก็จะไปวิ่งแก๊ปต่อแล้ว <laughs> นะครับเก้าโมงครึ่ง อ่ะนะครับตอนนี้ จะสิบโมงแล้วนะครับตกเพลินไปหน่อยนะครับ ก็ พอแล้วนะครับสำหรับผลงานนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ นะครับเกือบจะได้แล้วนะแต่ไม่ได้นะครับยกหลุดอ่ะแต่ว่า ยังถ่ายทันนะครับถ่ายทันมีหลักฐานนะ มีหลักฐานนะครับว่า ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวกลับบ้านแล้วนะครับกลับบ้านไป แต่งตัวเตรียมตัวไปวิ่งงานแกร็บต่อนะครับ เออ เดี๋ยวดูวันพรุ่งนี้อีกทีนะฮะหมายตรงนี้น่าสนใจมากนะครับยาวไปนู่นเลย นะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับน้ำมันเลยขุ่น นะครับ น้ำน้ำมันชะล้างไอ้พวกดินพวกนี้ลงไปนะครับทำให้น้ำขุ่น นะครับ ก็ น่าจะรออีกสัก ให้มันฝนมันหยุดสักสองสามวันผมคิดว่าน้ำน่าจะใสนะครับ พอน้ำใสปุ๊บ คราวนี้โอกาสที่ปลามันจะกัดนะครับ ก็จะมีเยอะขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่า หมายตรงนี้มันมีตัวหรือเปล่านะครับ เออ ให้น้ำมันเหมือนตรงนั้นอะ ใสๆเหมือนในตรงที่ผมได้ตัวแจ่มมากเลย นะครับแต่ว่า ตรงนี้มันขุ่นนะครับมันขุ่นเขาเพิ่งขุด ขุดลอกขึ้นมานะครับ ก็จะยาวไปนู่นเลยนะครับยาวไกลไปนู่นเลยนะครับเขาขุด ลอกหมดเลย นะครับโอเคก็ สำหรับเช้านี้ก็พอพอแต่เพียงเท่านี้ <laughs> นะครับกลับบ้านแล้ว นะครับโอเคครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้มันถึง
อ่าพัน sub นะครับพันพัน sub subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้สร้างรายได้นะครับ อ่ามีกำลังใจ สร้างรายได้นะช่วงนี้ก็ ตกงานนะครับไม่ไม่ได้ทำงานอะไรก็วิ่งแก๊ปอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้ามี รายได้ทาง YouTube มาสักหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ ดีแต่ว่า ก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่า โอเคก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนมาถึง